แล้วที่คุณชอบพูดเป็นประจำว่าคุณเนี่ยรับงาน
ก็รับจริง เขามาคุยกับเราหลังไมค์ว่าเนี่ยเราอยากจะแบบว่า buy out ไหม ครึ่งชีวิตแล้วอะถ้าไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหนถูกไหม
และถอด8จุกได้ไหมหรือโชว์ได้เลยไหม
ได้
และถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นอ่ะวีเลยได้ไหม
ก็อยู่ที่จำนวนเงิน
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ วันนี้ห้างทองแม่สุนีมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ คนไหนที่อยากเข้ามาสมัครออมทองกับทางร้านเรา ทางร้านเรามีของรางวัลให้ลุ้นรับมากมาย รางวัลที่ 1 Ford Ranger Raptor รางวัลที่ 2 เงินสดจำนวน 500,000 บาท รางวัลที่ 3 ทองคำหนัก 10 บาท การเริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่เปิดบิล 100 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่แล้วครับ เงื่อนไขการออมทอง ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น สนใจออมทอง add ไลน์มาได้เลยที่ @124thxhj.
น้องสาวผมคนหนึ่งครับต้องบอกว่าเธอคนนี้แหละคือเน็ตไอดอลเลยนะครับแล้ววันนี้เธอกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันว่ามีความลับอะไรจะมาเปิดเผยหรืออยากจะให้โลกของเรานั้นรู้ความจริงอะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะมะลิหรือว่า MC มะลิค่ะ
โอ้โหห่างหายไปนานนะมะลิ
สุด
ผมบอกแบบนี้ดีกว่ามะลิครับที่คุณห่างหายไปเนี่ยผมพอจะตามข่าวอยู่ คุณโดนหลอกไปทำงานที่ต่างประเทศจนเกือบติดคุกจริงไหมครับ
ๆไม่จริงค่ะ
อ้าว จริงเหรอ
มาจากไหนเนี่ย
แต่คุณโดนหลอกไปทำงานต่างประเทศจริงไหม
ไม่เชิงแค่แบบดิวแม่นั้นก็มีเพื่อนที่แบบว่าเป็น อยู่ในวงการแบบ DJMC ด้วยกันเนี่ยแหละก็แบบดิวงานแท็กไป14วันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็น
ครับ
MC ถูกไหม
อ่า
งานของเราก็คือ entertain อยู่บนฟลอร์
อ่า
แต่คราวนี้พอไปถึงที่นั่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าพอเราขึ้นเวทีเสร็จแล้วเราจะแบบ ฟรีอ่ะ
อ่า
คือพอเราลงเวทีมาปุ๊บเราต้องถูกบังคับว่าเฮ้ยต้องแบบไปหาโต๊ะนั่งกับแขกไปเอาฟาวอะไรอย่างเงี้ยฟาวก็คือแบบสายสะพายที่ให้
อ่า
เงินอะไรเงี้ยเราไม่โอเคคือหนึ่ง
อ่า
มันไม่ได้แบบว่ามีการรู้ล่วงหน้ามาก่อน
อ่า
เออแล้วก็สองคือที่สิงคโปร์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษจ๋าใช่ไหมคะ
อ่า
แต่เราก็แบบไม่จอยอยู่ดีอ่ะ
อ่า
ประมาณนั้นค่ะ
ก็คือโดนหลอกไปผิดดีล
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เหมือน ไม่ใช่อาละวาดหรอกแต่ก็มีอยู่วัน ก่อนวันกลับวันหนึ่งอ่ะ
ก็คือผ่านไปแล้ว13วัน
ไม่อยู่ไม่ถึงดิ
เอาคุณอยู่กี่วัน
ไฟมาตลอดเลยเออแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ10วันมั้งคะเพราะว่าคือมันจะเป็นช่วงที่ครบรอบ10ปีของร้านด้วยแต่ว่าเราเล่นไปแล้วนะปาร์ตี้นั้นอ่ะ
เอา เกือบ 10 อ่า
เสร็จทีนี้ก็ก่อนวันกลับวันหนึ่งเราอ่ะก็ยืนบนฟลอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
คือเขาก็จะมีการแนะนำว่าโมเดลแบบไทยแลนด์โมเดลแบบ Korea อะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปรอบที่เป็นไทยแล้วก็
อ่าอ่า
เพื่อนผู้ชายที่มันดิวมันเป็นผู้ชายมันไม่ได้ขึ้นเวทีไปกับเราด้วยเราก็เลยหน้าแบบตาแบบถลนอย่างเงี้ยคือสมมติว่ามันยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็แบบลงไปเจอกูแน่สัตว์
อ่า
อย่างนี้เลยแล้วคือทุกลูกค้าเห็นอะไรเห็นหมดแต่เราคือแบบไม่เอาแล้วทำไมก็กูจะกลับอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
ไม่สนใจอะไรแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ได้เลยได้ตั๋วเครื่องบินกลับเลย
ก็แล้วเขาจ่ายค่าจ้างให้ไหม
ก็จ่ายแต่ว่า
ไม่เต็ม
จ่าย ไม่เต็มแล้วก็เหมือนแบบโดนหักค่านู่นค่านี่จิปาถะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไอ้ที่เรื่องที่ปี๊ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็มีการดิวแบบว่า pay out buy out หรืออะไรสักอย่างนึงเออใช่ใช่ใช่
อ่าเข้าใจเข้าใจ คือซื้อไปนอนอ่ะ
ใช่
อ่า
แล้ว ผู้จัดการร้านเนี่ยเขาก็เป็นคนฝั่งทางโน้นใช่ไหมคะแบบ
ครับ อ่า
พวก สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะที่เขามาคุยกับเราตอนแรกอะเขาเป็นคนที่แบบพูดจาดีนะแล้วเราอะไม่ได้คิดร้ายกับเขาไงคะ
ครับ อ่า
ก็คิดว่าเออสิ่งที่เขาพูดเออมันก็คงจะจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไต่ตองไว้ก่อนนะ
อ่า
คำพูดที่เขาพูดก็คือว่าเออเห็นพวกเราอะแบบ ไม่ค่อยได้เข้าโต๊ะลูกค้าเพราะว่ามันก็จะมีพวกเจ้าถิ่นที่นู่นแบบว่าพวกสายเกาหลีเวียดนามผู้หญิงสวยมากเขาก็จะมีลูกค้าประจำใช่ไหมคะพอเราไม่ค่อยได้เข้าอย่างเงี้ยเขาก็คงรู้สึกว่าอาจจะไม่คุ้มค่าจ้างเรามั้งเขามาคุยกับเราหลังไมค์ว่าเนี่ยเราอยากจะแบบว่า
ครับ อ่า
buy out ไหม ก็แค่ไปกินข้าวเฉยๆ
อ๋อ
แบบเขาตีให้นะคะเหมือนประมาณว่าสัก1,000จำไม่ได้แล้วว่าสกุล
US อ่ะดอลลาร์ดอลลาร์อยู่กับสิงคโปร์
อ่ะใช่
อ่า
พี่ก็คูณไปดิมันคูณ26ใช่ปะ
อ่า
พี่ตอนแรกอะเราไม่ได้ไต่ตองนะเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอเออสงสัยมันจะแบบต่างประเทศมันก็เลยแบบ rate สูงกว่าไทยหรือเปล่า
อ่าแพงแพงอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าการที่ลูกค้าเนี่ย buy out เราออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปมีอะไรกันนะเขาบอกว่าเออเนี่ย you จะไปมีอะไรกับลูกค้าจะไปกินข้าวหรือจะไปทำอะไร I ไม่รู้เออแบบ แต่ว่าเนี่ยที่เขามาคุยกับ I ก็คือแค่ซื้อเวลาแบบออกไปข้างนอกเฉยๆไม่ได้อยู่ในร้านก็พา you ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพอคุยกันเสร็จแล้วอ่ะคือมีเพื่อนที่แบบว่ามันเข้าไปฟังด้วยไงค่ะเพื่อนก็แบบเหมือนมานินทาซุบซิบซุบซิบว่าเด็กในร้านเนี่ยขนาดแบบว่าดิวกับลูกค้าจะไปเอากันอ่ะแม่งแค่แบบ150
อ่า
ดอลแม่งยังไม่จ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยทำมาเป็นพูดเออจะหลอกให้พวกกูแบบออกไปแบบว่า
อ๋อ พันดอล
พันหนึ่งไหมหรือ1,500อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
2-3 ชั่วโมงเออค่อยไปกินข้าวเขาพา you ไปกินข้าวข้างนอกสิประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีการดิวอะไรกลับมาก็เหมือนเออเปิดโลกในอีกด้านหนึ่งของเราที่แบบว่า คือแต่ก่อนอะเวลาเรารับงานหรือว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบ
อ่า
limit
ไม่โป๊มากไม่อะไรมากอ่า
เออแทบจะเห็นน้อยมากเกิดว่าเราจะเป็นนุ่งสั้นแบบ two piece แต่ว่าพอกลับมาจากสิงคโปร์แค่นั้นแหละเอาเลย
อ่า ก็คือการแต่งตัวเปลี่ยนไป
ใช
อัปเกรด่เลเวล
อาจจะแบบว่าคือ10วันนั้นมันอาจจะหล่อหลอมอะไรหลายๆอย่างแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีดีเหมือนกันเนี่ยเราก็สู้เขาได้เราก็โชว์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าแม่งก็ครึ่งชีวิตแล้วอะถ้าไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหนถูกไหม
คือเราไปเป็นเหมือนคล้ายๆกับอ่าอ่า
เซ็กซี่โชว์เลย
sexy show idol dance อะไรประมาณนี้
ใช่
อยู่ทีมใครอยู่ทีมใคร
แต่เซ็กซี่หรือเปล่าไม่รู้นะอ๋อหมายถึงที่ไหนคะอันนี้
แบบที่คุณกลับมาแล้วใส่ two-piece เต้น
โอ้โหฉายเดี่ยวสิคะ
เล่นคนเดียวงานเยอะไหม
อืม ก็เรื่อยๆนะคะคือมันอยู่ที่ว่ามันเป็นแบบอย่างเช่นถ้าเทศกาลอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็จะเยอะอือหือ
แล้วถ้าเกิดมีลูกค้า จะจ้างคุณไปเป็น sexy show แบบ private เต้นอาจจะเต้นในแก๊งหรือหนึ่งต่อหนึ่งหรือเพื่อนเขา7 คน10 คนไม่เกินเนี่ยแล้วคุณไปเต้นอยู่คนเดียวเงี้ยคุณจะไปไหม
พี่ลองเป็นลูกค้าแล้วพี่ลองมาดีลงานกับหนูดีกว่ารายละเอียดเป็นยังไงอะ
เอาสมมุติผมดิวอะสมมติว่าผมมีกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่บ้าน7 คน
อือหือ
ผมอยากให้คุณมาเต้นเซ็กซี่โชว์ที่บ้านเปิดเพลงเต้นธรรมดา
ซิกแพคทุกคนไหม
ไม่อัพใส่เสื้อหุ่นหมีรวยๆแล้วแต่ค้าเขากันไป
อ๋อรวยรวยรับค่ะ
อ้าวแล้วคุณจะ
เมื่อกี้เวลางานกี่ชั่วโมงนะคะพี่
เวลางานก็อาจจะเต้นแบบชั่วโมงนึงอะ
ลวนลามหรือเปล่าแหมถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบโดนผู้ชาย7คนลวนลามแล้ว ได้เงินเท่านี้ก็ไม่คุ้มหรือเปล่าเออ
มันจะต่างกันไงสมมติไม่ลวนลามกับลวนลาม topless เลยได้ไหมแบบถอดข้างบนออกได้ไหม
ได้ถ้าเพิ่มตังค์ให้
และถอดแปดจุกได้ไหมหรือโชว์ได้เลยไหม
ได้
ถอดกางเกงได้เลยไหมเกงในเนี่ย
เก่ง ก็อย่างที่บอกค่ะสิ่งที่ช่วยในการตัดสินใจได้ง่าย ขึ้นก็คือจำนวนเงินเนี่ยค่ะมันก็ยื่นหมูยื่นแมวอ่ะ
คือถ้ายื่นไปได้เท่าไหร่ตามที่คุณเรียกคุณก็ทำได้หมด
ก็ทำได้ทำไมต้องทำไม่ได้ถูกไหม
และถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นอะวีเลยได้ไหม
ก็อยู่ที่จำนวนเงิน
อ๋อคือนั่นหมายว่าถ้ามีข้อเสนอที่ดีพอ
ใช่ทำไมเราต้องไม่รับไว้อ่ะเออ
แล้วที่คุณชอบพูดเป็นประจำว่าคุณเนี่ยรับงาน
ก็รับจริง
รับจริงแต่อาจจะไม่ได้มีคนคิดว่าคุณรับจริงคุณพูดจนมันเป็นเรื่องตลกเนี่ยเหรอ
ก็อย่างที่บอกพี่เราไม่ใช่ว่าแบบว่าแอนตี้หรือว่าแบบเอ้ยไม่รักแบบเอ้ยเงินซื้อฉันไม่ได้ซื้อได้ซื้อได้
อ่า ซื้อได้เลย
ก็ถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนถามหรือว่ามีอะไรก็รับทำไมอ่ะรับแต่ว่ายูสู้ไหวหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า แล้วถ้าเกิดโทรมาดิวเรื่องนี้เลยอ่ะ
ก็มีพี่มี
ก็ไปได้ปกติเขาจะเกริ่นยังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีเข้ามาเยอะนะแบบว่าตามหาเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เยอะแยะ
ฝากคนนี้มา
มี เนี่ยเด็กที่เคยมาสัมภาษณ์ในรายการเนี่ย
อ่า
ก็ทักมาเหมือนกัน
ก็ทักมาถามว่าพี่ลิ
เออพี่มารีคะจำหนูได้ไหมที่วันนั้นเราเจอกันที่กองแบบเอ๊ะ
อ่า
เนี่ยเออพอดีว่ามีพี่คนนี้เขาสนใจพี่นะคะเออแบบว่าเท่าไหร่อ่ะอ๋อเออ
อ่า
แค่แบบอะไรว่า VIP แบบว่าเสร็จกลับอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่กี่ชั่วโมงมั้งก็แบบ35,000แล้วก็ถามว่าแพงกว่านี้ได้ไหมอันนี้แบบ
อ่าอ่า
เหมือน cheer up ให้สูงสุดได้เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เขาก็ จำไม่ได้ว่ะคือเราอะคิดว่าเฮ้ยอยากรู้มันจะแบบเกินสัก50,000ไหมวะแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะคุยกันแบบไม่น่าถึงมั้งคะถ้าว่าเพราะถ้า
อ่า เพราะนั้นถึงจะไป
ใช่
แต่ว่างานนั้นไม่ได้ไป
ลิ้นพันเลยสัตว์
อ่า
ใช่
แต่งานนั้นไม่ได้ไป
อืม
ก็ถือว่ามีจริงที่คุณรับงานก็เป็นเรื่องจริง
มีจริงมีจริง
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับมันจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเปิดเผยในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ได้
ไม่อะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากใครที่อยากจะชมลึกกว่านี้ dark กว่านี้หรือ deep กว่านี้นะครับคุณต้องเข้าไปชมที่ Official Line ครับ ผมได้ยินข่าวมาว่า คุณเนี่ย เปิดตั๋วดูหนังสดจริงไหม โอ้โห คุณนี่แสบจริงนะ
เออใช่ก็เอาจริงๆเรามาย้อน คิดดูนึกย้อนดูรู้สึกว่าก็สุดดีว่ะแต่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้ก็ทำเหมือนเดิมรู้สึกว่าเออแม่งเป็นประสบการณ์ที่ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
กว่าคุณจะเติบโตมาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากประสบการณ์ขนาดนี้มันต้องผ่านอะไรมาเยอะนะเขาบอกคุณมีปมเยอะมากดราม่าเยอะมากไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราเจอกันทุกวันนี้
ครับ ก็ไม่ได้สวยหรูค่ะก็ชีวิตในวัยเด็กก็คือไม่ได้อยู่กับแบบว่าพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็อาจจะมีปมแบบว่าในเรื่องความรักหรือว่าความ หลายๆอย่างนะความต้องการหรือว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะคือไม่รู้ว่าครอบครัวพี่วินแบบว่าโตมาในยังไงนะคะแบบว่าพ่อแม่แบบเป็นคนเลี้ยงเรามาหรือเปล่าอุดมสมบูรณ์ตามทัศนคติที่แบบหลายคนมองไว้แต่ของเราไม่ใช่ตั้งแต่เด็กอะเราก็อยู่กับญาติทางฝ่ายพ่อคืออยากจะอยู่กับพ่อหรือว่าจะอยู่กับแม่ก็ไม่สามารถจะไปอยู่ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วจำได้เลยอะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งอะเราเคยถามกับป้าคือเราเรียกเขาว่าม้ากล้วย
อ่า อ่า
ม้าก็คือแบบแม่อย่างงี้ใช่ไหมคะถามเขาว่าม้ากล้วยถ้าวันหนึ่งมิกกี้ที่เป็นน้องชายที่แบบยังเป็นเบบีอยู่โตมาแบบรู้เรื่องอะไรแล้วอะแล้วเขา
ครับ
เห็นว่าหนูอะเรียกม้ากล้วยว่าม้า มิกกี้จะแบบ อะไรไหมจะ อะไรประมาณนี้คือ feel เด็กอะพี่แล้วมันก็คิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
feel เด็ก
แต่ก็จำคำตอบเขาไม่ได้แต่เขาก็ตอบมาใน way ที่แบบมันโอเคแหละแต่
อ่า
พออายุประมาณสัก10 ขวบเรียนจบป.5 เทอม1อะค่ะ ก็ยังเข้า11เนี่ยแหละ ตัดสินใจ หนี ออกจากบ้าน ป้าที่ชลบุรีอะค่ะ
ก็คือมากล้วยไหม
ใช่ไปอยู่กับแม่ที่ภาคใต้ หาดใหญ่สงขลา
แม่เราจริงๆ
ใช่แม่เราจริงๆทั้งที่แบบว่าเราไม่สนิทกับแม่เลยมันก็ยังดีกว่ารู้สึกว่าถ้าไม่เสี่ยงหรือว่าไม่เปลี่ยนอะ
โอเค
มันก็คงยังจะเป็นอย่างเงี้ย ทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าไปอยู่กับแม่มันจะดีกว่าหรือแย่กว่าแต่คิดว่าอย่างน้อยอ่ะมันตัด ปมของเราไปข้อหนึ่งแล้ว
ในการที่เราได้เลือก
รู้สึกว่าเราได้อยู่กับคนที่มันเป็นสายเลือดเราจริงๆอ่ะคนที่เป็นครอบครัวแบบนั้นจริงๆอ่ะ
อ่า
แต่พอไปอยู่แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า ตอนนั้นมัน11แล้วเราเนี่ย ไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่3ขวบ7 ปี8 ปีเป็นอะไรที่มัน มีเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิต
อืม
ซึ่งไม่มีแม่เลยความสนิทความผูกพันมันไม่มีอะค่ะพอไปอยู่เนี่ยคือ อย่างน้อยเรื่องอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังตอบโจทย์เรากว่าก็จริงแต่เราก็ยังตัวคนเดียวเหมือนเดิมเรารู้สึกว่าเราตัวคนเดียวเหมือนเดิมเพราะว่า
เราไม่ได้รับความรักจากเขาหรือว่า moment ที่มันถูก sharing มันไม่ถูกแชร์มาถึงเราอย่างเงี้ย
แม่เขามีลูกใหม่ ใจสั่นเลย
ต่อเชิญครับเชิญ เรารู้สึกยังไงตอนที่กลับไปแล้ว แม่เขามีลูกใหม่ มันไม่ต่างอะไรกับที่เราหนีมาเลยนะมากล้วยมีมิกกี้แล้วเราแม่ง
ใช่สิ่งที่หนูแบบว่าใจสั่นก็คือ จะถามว่าพี่ยังจำสิ่งที่หนูแบบว่าบอกกับมากล้วยได้ไหมที่ถามมากล้วยอะไร
ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแม่จะเป็นยังไงน้องจะรู้สึกยังไง
แล้วก็เหมือนกับว่า ครอบครัวฝั่งพ่อเลี้ยงอะไรเงี้ย เราก็เหมือนเป็นคนแปลกหน้าอยู่แล้ว รู้สึกแบบว่าไม่ได้สนิทกับใครอะไรประมาณเนี้ย
จากที่เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยว กลับไปหาสายเลือดเราจริงๆแม่งโดดเดี่ยวกว่า กลับไปหามากล้วยไหม
ไม่
ตัดสินใจแล้ว คุณเป็นคนที่ ถ้าเดินออกมาแล้วจะไม่หันหลังกลับไปมองเลย
ไม่เสมอไปหรอกค่ะแต่แค่สิ่งที่เราหันกลับไปมองอะเราเวทดูแล้วอะ เราชั่งดูแล้วเรารู้ว่าทุกที่แม่งมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันแหละแต่ตรงเนี้ยที่อยู่กับแม่ แม่งยังมีข้อดีที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการมากกว่าอย่างน้อยอะคืออาจจะเล่าตรงนี้ข้ามไปตอนที่ไปอยู่ทางญาติคือช่วงที่ เขาเริ่มมีน้องเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเราถูกโยนอีกแล้ว
ไปให้น้ามั่งอะไปให้อาไปอะไรมั่งอะ
ไปให้ป้าอีกคนหนึ่งชื่อกูจู กูเนี่ยก็เหมือนเป็นเหมือนป้าอะไรเงี้ยมั้งภาษาแบบจีนแคระอะไรเงี้ยมั้งพี่กูจูเนี่ยคือเขาไม่มีลูก เขาเป็นพี่สาว ถัดจากมากล้วยมาอีกคนหนึ่งเนี่ย
โตกว่ามากล้วย
ใช่เขามีสามีเป็น ทหารเรือแล้วเขาก็รักเราเหมือนลูกเอาเรามาเลี้ยงเป็นลูกเนี่ยเดี๋ยวเขาแบบตายไปอ่ะสมบัติหรืออะไรอ่ะมันก็ต้องเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็เหมือนจะรู้สึก มีความหวังรู้สึกดีขึ้นมานะคะแต่ว่าพออยู่ไปเนี่ยคือ พี่ลองภาพตามนะเราเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร
อ่า
เขามีหน้ามีตาในสังคม
ครับ
เอาเราไปเลี้ยงเป็นลูก
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่จะชูโรงให้เขาเกรดอะไรอย่างเงี้ย
การเรียน
การเรียนก็ต้องดีแต่ยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่ารู้สึกดีมากแบบรู้สึกเป็นพระคุณมากที่ได้อยู่กับกูจูมันดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเรียนเราแม่งดีขึ้นจริงๆพี่จากแบบว่าคนที่อยู่แบบ บ๊วยอะ
อ่า
เราอยู่กับกูจูเราสอบได้ที่2ที่3เกรดเกือบเต็ม4คือแบบดีมากแต่แม่งแลกมาด้วยการโดนทำโทษแบบทหาร ทั้งๆที่เรายังเป็นเด็กคือพออยู่กับกูจูไปสักพักหนึ่งเนี่ยพ่อกับกูจูเขามีปัญหากัน ก็เลยแบบว่าย้ายเราไม่บอกอีกแล้วไม่เคยมีใครมาถามอะไรเราเลยนะเวลาเราทั้งที่ตัวเราเองอะจะต้องไปอยู่ที่ไหนไม่เคยมีใครมาถามเลยอยากไปเปล่าหรือว่าอยากไปอยู่กับใครก็โยนเราไปอีกเราก็เหมือนสายลม โอเคคราวนี้ปิวไปหามากล้วยอีกแล้วเพราะผู้ใหญ่แม่งเขาทะเลาะกันก็นั่นแหละค่ะก็เลยได้โอกาสที่แบบ ก็ม้ากล้วยเขาไม่ได้อยู่ในค่ายทหารหรือว่าไม่ได้อะไรไงคะแค่เด็กแม่ง10 ขวบอะถ้าใจแม่งกล้ามันก็หนีได้หมดอะ
อ่า ค่อนข้างที่จะดราม่านะ
ดราม่า
มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เป็นคนร่าเริงเป็นคนสนุกสนานเป็นคน
เป็นคนบ้า
มันไม่ถึงกับบ้าหรอกแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นนิยามที่ผมรู้จักคุณมานะเราเจอกันมาหลายปีแล้ว ที่ผมรู้จักคุณมาคือมันคุณเป็นคนกล้าหาญเป็นคนไม่รู้ว่ามันอาจจะซ่อนอะไรไว้ข้างในหรือเปล่าแต่การแสดงออกมามันคือแบบมันสนุก
เออ ดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเรา จบเรื่องตรงนี้ก่อนนะ งั้นคราวนี้ต่อไปครับเดี๋ยวผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าสิ่งที่ผมจะถามเนี่ยมันอาจจะออกอากาศในแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้จริงๆ อันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะชมเกี่ยวกับทักษะพิเศษกันแล้วกัน เทคนิคพิเศษที่น้องของผมเนี่ยเขาไปพัฒนามา ต้องติดตามให้ดีนะครับใน Official Line ห้องใต้ดินครับ เขาบอกว่าคุณ เล่นมายากลเกี่ยวกับไพ่ได้
ก็บางครั้งก็เล่นไม่ได้
บางครั้งเล่นไม่ได้
เมื่อกี้
อันนี้เรียนมาไหมเรียนมาไหมหรือครูพักลักจำ หรือมีคนมาสอนคุณ
มีหมดอะค่ะ
มีหมด
เพราะว่ามันอยู่ที่เราว่าเราจะไปแสวงหาด้วยวิธีไหนนะคะซึ่งก็ถ้าเราชอบจริงๆเรามุ่งไปทางนี้จริงๆมันก็มีวิธีไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าก็แค่กีฬาคนรวยหรือว่างานอดิเรกคนรวยเหรอ
อ่า อ่า อ่า
อุ้ยแม่งใช้เงินเยอะมากเลยเวลาเราจะทำโชว์ใช่ไหมคะที่เราจะเซตโชว์ไปอย่างเงี้ย
ครับ
อุปกรณ์หลายๆอย่างอย่างเงี้ยเออที่แบบว่าเกี่ยวกับกลน่ะมันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงมากอือฮึแล้วอย่างเพลงหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้แค่กลเดียวไงพี่
อ่า อ่าอ่า
เพลงหนึ่งอ่ะเราอาจจะแบบโอ้โหยมี story อ่ะสักสามกลหรือห้ากลก็ได้มันต้องไม่ใช่แบบของที่แบบกะโหลกกะลาเงี้ยอืมมันก็เลยแพง
วันนี้จะโชว์อะไรวันนี้
สุไพรค่ะ
ถ้าโชว์ไพ่เดี๋ยวผมจัดโต๊ะแป๊บนึงมา โหเมื่อกี้ต้องบอกว่ามันเป็นสุดยอดมายากลนะ
เพื่อพี่เลยนะ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
จริงๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะถูกปะมันเกิดอะไรขึ้นครับต้องกลับไปดูที่อีกทางแพลตฟอร์มหนึ่งครับเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มนี้มันอาจจะไม่สามารถที่จะโชว์ได้แล้วกันเข้าไปดูที่ Official Line ของเรานะครับ add เข้าไปครับ @ ห้องใต้ดินเป็นภาษาอังกฤษนะครับวันนี้ขอบคุณน้องมะลิมากครับโอ้โหทั้งเซอร์ไพรส์
ขอบคุณค่ะ
ทั้งดราม่าครบรสไม่เคยผิดหวังน้องสาว
Happy Birthday อีกครั้งนึงนะคะพี่วินอวยพรหนูหน่อยดิ
ขอให้ โธ่นี่มันเกิดใครวะเนี่ยขอให้มีความสุขมาก
ค่ะขอให้มีความสุขมากเช่นกันครับผม
การงานร่ำรวยปังๆนะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันใหม่หลายๆครั้งนะครับหวังว่าได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตเยอะๆอ่ะ
สาธุ ครับผม
น้องมะลิครับฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับว่าตอนนี้มีอัปเดตบ้างมีเซ็กซี่โชว์มีนู่นมีนี่
ค่ะก็สามารถติดตามมะลินะคะ ได้ที่ Facebook นะคะมะลิกาญจนภูพิงค่ะ แล้วก็ IG นะคะ MC_มะลิ14 ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ เห็นแบบว่า ลีลาทักษะในการโชว์ของมะลิแล้วนะคะ ก็เห็นแววอยากจ้างก็จ้างได้นะคะ inbox มานะคะ ไม่ต้องผ่านผู้จัดการนะคะ
มีผู้จัดการไม่ยอมใช้ด้วย ส่วนใครครับที่อยากจะให้แขกรับเชิญใน EP หน้านะครับเป็นนางแบบสาวสวยท่านไหนที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลครับและคิดว่าเขาน่าจะมีความลับให้เขามาที่รายการห้องใต้ดินครับเพราะห้องนี้คือห้องแห่งความลับมีไว้เปิดความลับครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ชอบมากเลยคน
แน่นอนดิโห